สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำกระเป๋าตัวนี้นะครับ เป็นกระเป๋าที่ผมเนี่ยพกติดตัวไปไหนมาไหนด้วยในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมชอบอะไรในกระเป๋าใบนี้นะครับ พกอะไรไว้ในกระเป๋านี้บ้างนะครับผม เมื่อก่อนนะฮะผมเคยสงสัยสาวๆเนี่ยเขาจะชอบแบบแบกกระเป๋าใหญ่ๆเนาะแบบโอ้โหพกอะไรเยอะแยะมากไอเราก็แบบเฮ้ย กระเป๋าใหญ่ๆมันไม่หนักเหรอพกอะไรมากๆนะครับ ซึ่งมาวันนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องการกระเป๋าแบบนั้นครับ เพราะว่าในบางวันนะครับ เราก็อยากที่จะพกของเอาไปให้เยอะที่สุดเท่าที่เราอยากจะใช้ในวันนั้นนะครับ ดังนั้นเลยเป็นที่มาของการที่ผมมาไปตามหากระเป๋าที่หน้าตาดีหล่อๆแล้วก็มีความเป็น street ในการเดินถ่ายรูปเล่นในเมือง แล้วก็พร้อมแบกของไปทำงานได้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคมาว่ากันเลยนะครับ นั่นก็คือกระเป๋าจาก Gregory นะครับ เป็นรุ่น Mighty Tote Bag นะฮะ ก็กระเป๋าเนี่ยใหญ่อย่างที่เห็นก็มีความจุที่ ยี่สิบ ลิตรนะครับผม กระเป๋าเนี่ยที่ผมชอบหลักๆตั้งแต่ต้นเลยก็คือว่า ความเป็นผ้าแล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ แล้วก็นี่เลยชอบตรงนี้ พี่หยกเห็นไหมฮะนี้ เซิร์มนะฮะ คือความเป็น signature ของกระเป๋าเขานะตั้งแต่กระเป๋าใบเล็กหลักก็คือจะมีตัวซิปเนี่ยจะเป็นที่จับทำด้วย หนังนั่นเองนะครับ ก็เก๋ดีเป็นหนังสีน้ำตาลด้วยเนาะผมก็ชอบตรงนี้นะครับ นอกจากโลโก้แล้วนะ ก็จะมีในช่องใส่เนี่ยสี่ช่องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ช่องแรกสุดนะครับ พามนี่นะฮะพี่หยกเห็นไหมนี่นะฮะก็เป็นหูฟังที่ผมพกติดตัวตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะขาดไม่ได้เลยทีเดียว นี่นะฮะ อ่าชิ้นแรกก็คือหูฟังนั่นเอง ต่อมาช่องถัดมาก็จะเป็นแบตเตอรี่กล้องเล็กนะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ากันว่าทำไมถึงมีอันนี้อยู่ตรงนี้นะฮะ ช่องที่สาม ตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ติดตัวตลอดเวลาเช่นกันนะครับนี่อยากเห็นไหม ก็เป็นเครื่องมือเรียกว่าเป็น เครื่องมือสำหรับท่านชายแล้วกันก็จะเป็น multi-tool นะครับผมไม่ได้ใช้นานจนลืมมึนงง อ่า ก็จะเป็นแบบเป็นครีมได้ด้วยเนาะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ แล้วก็ที่ใช้บ่อยๆสุดๆเลยนะก็จะเป็นอันนี้ เนี่ย เป็นมีดครับไว้ตัด F ของมาจากแอปอื่นๆเวลาตัดอย่างเงี้ยตัดแกะกล่องนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่สามารถช่วยเหลือเราในยามวิกาลได้ ถ้าใครสนใจอันนี้ก็เดี๋ยว คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวรีวิวให้แยกต่างหากนะครับ เพราะว่าเรามารีวิวกระเป๋ามากกว่า สามช่องแล้วมาดูข้างหลังนะครับ ช่องนี้ก็จะหยิบง่ายเช่นกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมขาดไม่ได้เวลาไปไหนมาไหนนะครับ เข้าร้านกาแฟเอ่ยหรือว่าการนั่งรอหรือว่าอ่านบนรถไฟฟ้าเป็นต้นนะครับ ช่องด้านนอกก็ของเล็กๆประมาณนี้นะครับ ที่หยิบใช้บ่อย ส่วนช่องด้านในนะครับกระเป๋าเปิดกว้างมากนะ ข้างในเนี้ยจะเป็นเป็นแพ็คเนาะใช้ติดแพ็คเอา ชิ้นต่อมาก็คือ iPad นะครับ ก็สามารถพกไปได้ง่ายดายกับกระเป๋าใบนี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนชอบถ่ายรูปนะ บางทีก็แบบอัพโซเชียลเลย แล้วก็ต้องการแบบว่าปรับสีปรับอะไรเงี้ย ก็การพก iPad ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกหนึ่งที่ใช้ประจำนะครับ พึ่งอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นกล้องที่ผมติดตัวตลอดเวลานะครับ ก็จะเป็นกล้องตัวนี้นะ ถ่ายภาพอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นกล้อง Leica เอ็ม เก้า พี พอมีกล้องถ่ายภาพแล้ว เราก็ต้องมีกล้องตัวนี้นะครับ เป็นมนุษย์กล้องนั่นเอง อ่ะ ก็จะเป็นกล้อง Sony ครับ ซี วี วัน Mark สอง นะครับ กล้องนี้ทำไมผมถึงพกเอาไว้ก็คือเป็นกล้องที่เอาไว้บันทึกไดอารี่ประจำวันนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันถ่ายภาพนิ่งได้อย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมก็จะถ่ายวิดีโอเป็นหลัก ภาพนิ่งด้วยก็ได้ ก็เวลาไปเที่ยวหรืออยากบันทึกแบบบันทึกเสียงเอาไว้อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือตลับแบตเตอรี่ของเขานั่นเองนะครับ ตลับแบตเตอรี่ก็จะพกได้สองตัวนั่นเองนะครับ ชิ้นต่อไปที่ชอบมากๆ ข้างในเนี้ยสามารถพกน้ำได้ด้วย คือไม่ใช่ว่าใส่กระบอกน้ำเข้าไปเฉยๆนะ มันจะเป็นช่องใส่กระบอกน้ำพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบว่าไซส์ใหญ่แล้วด้วยนะ เป็นแบบ trail เนาะ ก็ยังสามารถใส่ได้พอดีเป๊ะๆเลยครับ ดีมากๆนะครับ ข้างในนะครับ พี่หยกเห็นอันนี้ไหม มีซิปเนาะ ในช่องซิปเนี่ย ผมจะเก็บสิ่งที่มีค่าเอาไว้ก็คือกระเป๋าตังค์นั่นเองนะครับ กระเป๋าตังค์ที่ใช้มานานแล้ว ข้างในก็ไม่มีเงินหรอก พกไว้อย่างนั้นแหละ บัตรเครดิตเอาไว้มากกว่า ข้างในเนี่ยก็จะมีช่องอีกเนาะ ช่องใส่กล้อง แล้วก็ในซิปเนี่ยก็จะมีอ่าถุงใส่แบตของกล้องไลกานะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมี card reader ขาดไม่ได้เลยครับ card reader นะครับ เพื่อที่จะเอาการ์ดจากกล้องตัวนี้ตรงนี้มาใส่มือถือเรานั่นเอง หรือใส่ iPad เรานั่นเองนะครับ และก็จะมี power bank สายชาร์จ โอเค หมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วพอเหลือกระเป๋าเนี่ยมันก็จะแบนๆ พกง่ายสบายๆ พับได้เนาะ ม้วนเก็บอะไรเงี้ยมันได้สบายมากๆนะครับ คือบางทีเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปแบบว่าพกของให้มันเต็มขนาดนั้น เพราะว่าการไปเดินเที่ยวถ่ายรูปเนี่ยมันก็เบาๆมันก็ดีแหละ แต่ในบางวันเราก็อยากจะแบบมีของที่เราเผื่อเอาไว้ว่าอาจจะใช้นะ แล้วก็มีไว้มันก็อุ่นใจนั่นเองนะครับ กระเป๋านี้นะครับหาซื้อได้ที่ห้างชั้นนำทั่วไปหรือเข้าไปที่เพจก็ได้นะ ส่วนผมนั้นน่ะเจอที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ถ้าจำราคาไม่ผิดนะครับ น่าจะราวๆ ห้าพันกว่าบาท หรอ ห้าพันกว่าบาทเหรอ เฮ้ย เออ เรา ห้าพัน กว่าบาท แต่ว่าก็คุ้มค่าแน่นอน แต่ผมเหมือนจะจำไม่ผิดเห็นว่าแป๊บเหมือนจะอาจจะอาจจะนะ มีโปรโมชั่นประมาณ สามพัน กว่าบาท ได้ด้วยในบางโอกาสนะครับ ก็ลองติดต่อไปที่อ่าเพจของ Gregory ดูนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนะครับผมก็โดยรวมนะครับ ก็เป็นกระเป๋าที่คุ้มค่านะ ตรงเนี้ยผมว่ามันน่าจะกันน้ำ เนาะ น่าจะเป็นผ้าที่กันน้ำหมายถึงว่าโดนน้ำแล้วก็น้ำไม่เกาะนั่นเองนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยไม่ได้มี safety กันน้ำนะ คือไว้หยิบง่ายนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะฮะโดยสรุปก็คือเป็นกระเป๋าที่ผมชอบในการพกไปไหนมาไหนด้วย everyday bag นั่นเองนะครับ ก็ของมีประมาณนี้หรือน้อยกว่านี้ได้บางวันนะครับ เช่นอาจจะไม่พก iPad เพราะว่ามันหนักที่สุดในกระบวนนะ ส่วนอื่นเนี่ยมันขาดไม่ได้แน่นอนนะครับ กระเป๋านี้เอาอยู่ ยี่สิบ ลิตรอย่างที่กล่าวนะครับ ไปหาดูได้ที่ห้างชั้นนำทั่วไป ถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ผมแนะนำอะไรหรือแนะนำผม กระเป๋าอะไรก็ได้ หรือว่าอยากให้ผมช่วยรีวิวกระเป๋าอะไรของแบรนด์นี้อะไรเงี้ยบอกได้เลยนะครับ ผมจะพยายามทำให้ได้ทุกอย่างที่ทุกท่านต้องการนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยคือแชมป์ว่างนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่รู้จักว่าผมคือใครเพจเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมก็คือแชมป์ว่างนะครับ ก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยว แล้วก็งานอดิเรกหรือกิจกรรมยามว่างของพวกเรานั่นเองนะฮะ โดยเฉพาะพวกของเล่นที่ของต้องมีของพวกเรานั่นเองนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ